สวัสดี From South Texas.
With Pookie.
And Pookie.
Miss Pookie. And here Miss Cupcake. Miss Cupcake. ดอกไม้สวยๆนะคะ วันนี้คือดอกพิทูเนีย อันนี้เป็นพิทูเนียอีกสีหนึ่งนะคะที่เป็นไฮบริดนะคะ เหมือนเขาผสมสีใหม่นะคะ สวยมากๆเลย อันนี้จะเป็น annual annual คือเขาจะตายทุกๆปีนะคะ ไม่ขึ้นใหม่นะคะ ถ้าเจอความหนาวเย็น แต่ถ้าเราเอาไปเก็บไว้ในบ้านก็อาจจะรอดนะคะ นี่นะคะ เราซื้อมาจากร้าน มีหลายสีนะคะ มีสีม่วงเข้ม สีเหลือง สีม่วงอ่อน แล้วก็มีผสมสีเยอะแยะเลย แต่สีนี้เป็นสีที่ถูกใจที่สุด แล้วก็มีตะกร้าเดียวที่เหลือนะคะ กระถางเดียวที่เหลือ เดินไปไหนใครก็ชมว่าสวยมากนะคะ ไม่มีอีกแล้ว เหลือกระถางเดียว โชคดีมากๆ สวยอ่ะ สวยมากเลยค่ะ ลุงอาร์ต สวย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 แล้วก็มีเมล็ดของเขานะคะ เมล็ดของเขาจะเป็นสีน้ำตาล ถ้าเราไม่ตัดดอกนะคะ เราก็จะเก็บเมล็ดไว้ก็ได้นะคะ เราก็จะเอาเมล็ดนี้นะคะ มาเพาะพันธุ์ต่อดูนะคะ ว่าจะขึ้นไหมแก่นะคะ
Frankie.
นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีเมล็ดน้อยๆอยู่ในนี้เยอะไหมนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะดูนะคะ แกะก่อน เมล็ดมันจะร่วง อยู่ในนี้ เต็มเลยค่ะ เต็มเลย เนี่ย สีดำๆเล็กๆเล็กมากเลยนะคะ เล็กมากเลย อยู่ในกลีบนี่นะคะ เราจะดูซิว่าเขาจะขึ้นไหม นี่ค่ะ เราก็เอามา ใส่กระถาง ใส่กระถางนะ โรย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  มีหลายเมล็ดเลยนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เขาแห้งก่อนนะ บางอันก็ยังไม่แห้ง อันนี้อันหนึ่ง มีเมล็ดไหม แห้งแล้ว ใส่ไปในนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรา เอาน้ำพรมๆแล้วดูว่าจะขึ้นไหมนะคะ ถ้าขึ้นมาเราก็จะได้ ดอกไม้สวยๆอีก เราก็จะได้ดอกไม้สวยๆอีกแบบนี้เลยนะคะ สวยสวยสวยค่ะ น้องเค้กปลูกต้นไม้ เอาไปรดน้ำลูก เอาไปรดน้ำค่ะ ดิน ปากเปิดดินไม่ได้ให้กินดินนะ <laughs>